นี่ไม่ใช่วัวแล้ว ไม่ใช่พี่เสือแล้วนะเนี่ยไม่ใช่พี่เสือแล้วเด้อ ใครน่ารักเฉิดเฉิดใช่ไหม <laughs> นี่คือง่วงนะฮะ ง่วงแล้วก็อยากจะไปนอนแล้วก็มาอ้อนให้กอดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินไปนอนด้านหลัง คนเดียวแล้วก็ ตื่นเช้าค่อยเจอกันเขาก็จะมาอ้อนอย่างนี้ทุกวันฮะง่วงนอนเดินทางไปครับ อ้อนอ้อนอย่างนี้แหละ เด็กขี้อ้อนพี่เสือเป็นเด็กขี้อ้อนฮะ ตาจะไม่ไหวแล้วเขาแค่ให้ ขอแค่ให้กอดอย่างนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะไปนอนแล้วโอ้ยโตกว่านี้เนี่ยบูอุ้มกอดไม่ไหวเด้อ ตัวใหญ่กว่านี้แล้วบู้กอดไม่ได้แล้ว ง่วงนอนใช่ไหมลูก โอ้ยตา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 ย ความขี้อ้อนนะฮะ นี่ใครก็จะไม่รัก แต่ก็ดื้อดื้อมากเลยใครก็ไม่รักนะดื้อมากเขาไม่รักนะ ยังไงนี่ง่วงนอนนะนี่ใครน่ารักก็เชิญพี่เสือเห็นไหม ง่วงนอนมากนะฮะ โอเคสวัสดีพี่ๆเขาก่อนเลยแล้วสวัสดีครับพี่เสือง่วงแล้วนะครับพี่เสือจะไปนอนแล้วนะครับ ไปนอนได้แล้วลูกไปไป ไปไปไป